โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้ วันนี้จะมาเป็นซีรีส์ของ RTA กันอีกนะครับ ก่อนอื่นเลย อันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมาช่วงบ่ายนะฮะ ก็ เออขออนุญาตตีไปก่อนเลยนะครับ ของฟรี ขอบคุณนะครับทุกสำหรับทุกคนที่เปิดบ้านให้ต้อนรับแขกอย่างผมเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในระดับ สอง ดาวแดงเนาะ แล้วก็ในคลิปก็จะเป็น battle ของ สอง ดาวแดงนี่แหละ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าแบบ สอง ดาวแดงไป หนึ่ง ดาวแดง สาม ดาวแดงอะไรเงี้ยแบบผมผมผมจำ detail ไม่ได้ ผมจำไม่ได้แม้กระทั่งว่า ผมชนะหรือแพ้ด้วยซ้ำโอเคปะโอเคปะเดี๋ยว ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะปรับไซส์จอนิดนึงนะ จะได้ดูคลิปกันแบบเต็มเต็มจอตะดึงอ่า ผมจะกอไปช่วงที่ เอ่อ เริ่มพลิกตัวนะ มีเพื่อนถามนะว่าเจอคลิปเจอคีหน้าแบนอาวุธอะไร คลิปแสง คีหน้ามืดแล้วก็ออเบียมืดนะครับ อันนี้คือ step แบนหลักแล้วกันนะ ส่วนใครมีคอมที่แบบแปลก อ่า แปลกยังไง อย่างนี้ สมมุตินะ คุณกดธนูลมมา คุณมีค่า คือถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาดูดเลือดอะตีด้วยดูดเลือดอะจะแปะห้ามชุบสิบวิ ซึ่งตีธรรมดาก็มีโอกาสดูดเลือด skill ก็จะมีโอกาสดูดเลือดตรงนี้ อ่า อ่า นั่นหมายความว่าเขาจะทำให้ไม่สามารถชุบได้ใช่ไหม หมายความว่าคีหน้าคาถามืดอ่ะ มันน่ากลัวที่การชุบถูกปะเอ่อ ถ้าเกิดเล่นธนูเวทลมเราอาจจะปล่อยให้คีหน้าเลือกคาถามืดแล้วเราก็ไปเล่น เอ่อ ยังไงอะเราก็ไปแบนลมแทน พอแบนลมแล้วถ้าเขาเล่นมืด แล้วเขาก็ถูกธนูเวทยิงทำให้เขาชุบไม่ได้ เสน่ห์ของธาตุมืดของอาวุธคีหน้าก็จะหายไป เขาจะเล่นทีมชุบชีวิตทีมยื้อยาวๆ ไม่ไหว เออ เนี่ยประมาณนี้มันจะมีทีมแปลกๆ ซึ่งซึ่งซึ่งในแต่ละบิวมันไม่เหมือนกันหรือว่าหรือว่า คลีป คลิปธาตุแสงอย่างเงี้ยมันน่ากลัวที่เป็นอมตะใช่ไหม ถ้าเกิดคุณเล่นคีน่าแล้วแบบคุณเล่นอย่างไอเนี้ย ติดปีกแดง เออหรือว่า เล่นกับนกแก้วไฟติดปีกแดง แปลว่าคีปก็จะไม่สามารถที่จะใส่ buff ได้หรือว่าคุณเล่นกับโพลม โพลมก็ได้นะไม่ได้แบบ คือมันเป็นตัวแบบเฉพาะทางเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะโพลมมันจะมี skill สองเนี่ย remove all bed remove all buff เออ ซึ่ง หมายความว่าถ้าเกิดคุณอมตะคุณเล่นทีม buff ถูกลบหมดเลยนะ เออคือคือมันก็จะมีตัวเฉพาะทางซึ่งใครเล่นทีมแปลกๆก็ไม่ต้องมาอาจจะไม่ต้องตามที่ผมแนะนำเนาะอันนี้ผมแนะนำสำหรับทั่วๆไปนะ เออ กลับไปดูที่คลิปกันดีกว่า กลับไปดูที่คลิปกันดีกว่าก็คลิปคลิปแบนแสงออเบียคีหน้ามืดจำง่ายๆแค่นั้นส่วนอาวุธต่อมาที่เราจะใช้คือ ออเบียโดนแบนมืดใช้แสงคีปโดนแบนแสงใช้ไฟ คีน่าโดนแบนมืดอาจจะไปใช้ลม อ่า เอ้ยทำไมเด้ง อ่ะ pick แรกเขา pick ออกไฟมาเนาะพร้อมอาวุธไฟก็รู้แล้วว่าเขาเล่นสาย stun เป็นหลักเนาะ แล้วก็เอาออเบียมาเป็นตัวล้าง buff ของเขาเองนะซึ่งเราโดนแย่งไปเราต้องเอาอาร์คนะมาก่อนตัวหนึ่งเนาะเป็นตัว meta ทัชเป็นเป็นตัว meta tank heal ต่อมาผมก็มาลังเลระหว่างนกแก้วน้ำที่มีปีกฟ้ากับ ตัวกันซีซีที่ดีอย่างตัวล่มน้ำอ่า อันนี้เหตุผลที่จริงๆแล้วปกติผมจะเลือกนกแก้วนะแต่ว่าล่มน้ำเนี่ยผมเพิ่งบิ้วของมาใหม่ เออมีใครอยากดูไหมบิ้วใหม่เออเดี๋ยวผมพูดปากเปล่าแล้วกันนะขี้เกียจสับจอ บิวใหม่ของล่มน้ำผมจะเป็นเลือด หกเจ็ดหมื่นอะแบบเจ็ดหมื่นบวกลบจะไม่ได้ละแล้วก็เป็น rune stun critical rate หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กับ crit damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เออก็ คือน้องก็มี skill เหมือนคล้ายๆออไฟแหละ damage หนึ่ง skill heal หนึ่ง skill ต่อมาเขา pick เป็นแพนด้าลมไหม ผมก็เลย pick เจนอตมาเจนอตเป็นตัวเคาน์เตอร์แพนด้าลม แล้วผมก็ pick เอ่อผมเลือกตัวฟิตไฟมาเพราะว่าจะเอามาเป็นตัวโจมตีละ เป็นตัวปิดชีวิตคลีปนะครับถึงเขาจะมีตัวลบ buff กับตัวติดปีกฟ้าอยู่แต่ก็ ต้องลุ้นเอาต้องต้องคือต้องมีตัวกดดันบ้างแหละ อีกอย่างคือผม เลือกตัวแก้ทางมาครบแล้วอะสามตัวเนี้ยมันแก้ทางสามตัวนี้ได้อยู่แบบระดับหนึ่งนะ แต่ว่า เอ่อ ไม่รู้จะเลือกอะไรอะเอาจริงๆนะคือไม่รู้จะเลือกอะไร เออเลือกสลัดน้ำมาก็ ไม่รู้ไม่รู้ดิเออจริงๆนะผมเลยเลือกฟิตไฟมาเป็นแบบเออถ้าเกิดตัวแก้ทางมันครบเราก็เลือกตัวสายโจมตีซึ่งเขาก็เลย pick ลุงซิลเวอร์แฟงมาเคาน์เตอร์ผมครับ คือซิลเวอร์แฟงเคาน์เตอร์ทั้งออเบียเคาน์เตอร์ทั้งตัวอีฟิตไฟ และกาโร่เป็นหนึ่งในตัวที่ สู้ยากเออทีเนี้ย pick ผมอะ ผมคิดว่าผมจะมีธนูน้ำเนาะที่เอามาฆ่ากาโร่ได้แต่ผมก็จะมีปัญหากับลุงซิลเวอร์แฟรงค์ซึ่งสอง pick สุดท้ายเนี่ยเขาทำได้ดี เออ ต้องต้องเรียกว่าทำได้ดีนะ เพราะผมอาจจะต้องเลือก ด้วง ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมเลือกนูน้ำมาแล้วผมก็ งั้นผมก็ปิด แบนลุง อ่า เออ นี่ผมก็ลังเลระหว่างตัวฮิวกับตัว tank เนาะ แต่ผมกลัวว่า ผมกลัวว่าเจนอสมันจะไม่ได้ไง แล้วก็เมื่อกี้เจนว่าผมลังเลว่าจะแบนนูเวทน้ำ แต่ว่าผมก็เอ๊ะ ถ้าแบนนูเวทน้ำจะไม่มีใครเหม่อลอยใส่กาโล เออ ผมก็เลยต้องเออต้องเหลือต้องไอ้นูเวทน้ำเนี่ยห้ามห้ามปิด ต่อมาคือตัว tank มี อาร์คน้ำกับ เอ่อ เจนอส ผมก็แบบ อาร์คน้ำอ่ะมันพอชนกับตัวแพนด้าลมได้เนาะ เจนอสชนะทางแพนด้าเลย แต่ว่ากาโร่อะ เออ คือเจนอสแพ้กาโร่หนักมาก เออ ผมจำไม่ได้ว่าผมแบนอะไรไปนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ตอนนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆล่มน้ำกับเจนอสเป็นสองตัวที่น่าโดนแบนในแมตช์นี้ เออผมสุดท้ายผมแบนเจนอสไปนะ ก็ ก็คือใช้ล่ม น่าจะในใจก็คือ อยากเห็นความสามารถ rune stun ของล่มด้วย นะ เออมาดูตอนเริ่มเกมครับ คีปวิ่งไปที่ธนูเวทน้ำก่อนเลยครับ ตามสูตรเลยครับ ยิงว่าวไปครับอุ้ยแรงธนูเวทน้ำแรงอืม โอเค ถ้าคีปเขาแข็งกว่านี้ ผมอาจจะตึงกว่านี้นะ สงสัยอันนี้เกมเร็วเนี่ยจบแล้ว พอน่าถ้าจะไม่ผิดเขายอมแพ้นะ
Summoner mana.
เอออันนี้ก็คือเกมแรกนะครับ อันนี้เป็นวิเคราะห์เกมแรก เออเจนอสเขาเอ้ย กาโร่เขาตึงอยู่นะ พลังก็ไม่ได้แย่นะครับ เออ def def อาจจะน้อยไปหน่อยนะ ไปดูแมตช์ที่สองกันดีกว่า คือผมไม่ค่อยอยากแบบไป complain ฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่ามันมีชื่อโชว์ ผมปิดชื่อไม่เป็น ยังไงก็ขอขอบคุณและขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อ่า ก็ตามสูตรครับ เจอ เจอคีเอ้ย เจอคีปก็แบนแสงไปนะ แล้วเขาก็ใช้ไฟตามสูตรเลย ผมก็ใช้แสงตามสูตร pick แรกเขาเลือกฟิตไฟครับ อันเนี้ย ผมแอบคิดในใจนะ หวานละ <laughs> เพราะว่าผมเลือกฮิวสองตัวหลักมา เออ จริงๆ pick เนี่ยผมน่าเลือกนกแก้วน้ำ ผม อะผมเลือกนกแก้วน้ำเปล่าวะ หรือผมเปลี่ยน ลืม เออ ใช่ เพราะว่า เพราะว่าตัวฮิวเขาไม่เลือกมาเลยเห็นปะ เออ ผมเลยเลือกฮิวมาให้หมด ไม่ให้ คือจะไม่ให้เขามีฮิวเหลืออะเออ เนี่ย สุดท้ายเขาก็เหมือนจะ stun ไป อันนี้ช็อตนี้ผมจำได้ว่าเขาแบบคิดนานมากว่าเขาจะเลือกตัวอะไร เพราะว่าตัวฮิวมันถูนี่หมดแล้วไง เออ แต่อีกตัวหนึ่งของผมก็จะต้องเป็นสาย อ๋อไม่ต้องนี่ เพราะว่ามีอาร์คน้ำ อาร์คน้ำมันดีตรงที่ว่ามันเป็นทั้ง tank ทั้งฮิวไง เออ ผมจำแบบนี้ได้แล้ว ไม่อยาก spoil ตอนจบเลย นะ นี่ฮะ เนี่ยผมก็แบน heal เขาไปด้วยฮะ เหลือแค่การูด้าแสงที่ heal กับชุบได้เนาะเขาแบนนกแก้วน้ำไป ผมก็จริงๆเนี่ย ผมน่าจะแบน ผมน่าจะแบนในตัวนี้ <laughs> ผมน่าจะแบนในธนูน้ำเนี่ย เออ คือถ้าเรามีฮิวสองตัวโอกาสชนะน่าจะเยอะ เอ๊ะหรือผม เอ๊ะผมไม่ได้แบนฮิวเปล่าวะ เออผมแบนฮิวไปไหม เออ คือผมจำตอนจบได้ ก็คือผมแพ้แหละ แล้วผมก็เหมือนกับรู้สึกตอนเล่นเนี่ย ผมรู้สึกผมคิดผิดที่ผมปิดปิดตัวฮิวไปนั่นแหละ เออ
Not enough summoner mana.
เนี่ยเขาก็วิ่งมาเอาผมก่อนเลย ช็อตเนี่ย ทุกอย่างมันผิดพลาด จริงๆ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ดูดิ ดูดิ ฟิตยิงดอกเดียวเกินครึ่งหลอด แล้วมาพร้อม rune ตัดเลือด ผมแบบ ฮะ โดน stun ครับแล้วก็โดน
Unable to use.
combo เดียวจบครับ ไม่ทันทำอะไรเลย เออ คือผมไม่ไม่ไม่ทันทำอะไรเลยครับ อันนี้คือแบบลุ้น แล้วเนี่ย ดูดิ การูด้าชุบขึ้นมา เนี่ย คือถ้าเกิดแบบ อันนี้กระตุกนะ ตอนเล่นมันมีกระตุก ไม่รู้เป็นอะไรแมตช์นี้มันกระตุก แต่เนี่ยดูดิเสียดายอ่ะ คือแบบนกฟิตไฟกับนกแก้วน้ำคือพลาดอ่ะ คือผมพลาดแรงเลยอ่ะ เออ อันนี้สุดท้ายผมยอมแพ้ไปนะ มันแพ้แล้ว เออ จบ มา ไอ้รอบเมื่อกี้จำได้ว่า stat อีฟิตไฟเขาสูงมาก แต่ผมไม่ได้อัดไว้ เออ ขอโทษด้วย จำได้ว่าแบบแสนสามแสนสี่อ่ะ เยอะ เยอะ แรงจริง เจอออเบียนะครับ ก็แบนอาวุธมืดนะ แล้วเราก็เลือก ก็คือเหมือนกันเลยเนี่ย ออเบียแบนมืดเลือกแสงเหมือนกันเป๊ะเลย เขาเลือกอ่างน้ำไปก็คือเราก็ต้องเลือกออไฟมาก่อนตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องคิดแล้วว่าจะเลือกเอ่อนกแก้วน้ำไหม ไม่ให้เขาฮิวหรือว่าจะเลือกตัว damage ไปกดดันเขาเพิ่มเนาะเออโอเคเขาเลือกแพนด้าลมมานะ อันนี้ผิด อันนี้ก็แบบแอบงงๆนะ เพราะว่าผมพลิกไฟมา ทำไมเขาเลือกแพนด้าลมนะ แต่ว่าพอเคียวลมมาเนี่ยผมเริ่มแบบเอาชิดละ โคตรเกลียดเลย ผมเกลียด ผมเกลียดมาก ผมก็ไม่ยอมนะ คือเขาอยากโถมใช่ไหม ได้ เขาอยากโถมใช่ไหม ได้ <laughs> เออโถมมาโถมกลับไม่โกง <laughs> เฮ้ยคุณ คุณคนนี้มันจำได้ว่าตึงๆอยู่นะ เจอกันบ่อย กาโร่เนี่ย อ่ะ ก็คือผมเลือก Silver Fang มา เพราะว่า Silver Fang จะไปกดดันตัวหลังเขา ถึงเคียวลมจะกดดันผมก็ตาม ก็คือต่างคนต่างมีตัวตอม มีตัวคอยตามตูดอยู่ แล้วผมก็เลือกด้วงน้ำมากันตายนะ กันโดนเคียวลมฆ่า ด้วงน้ำที่เป็นตัว เป็นตัวกัน กันไม่ให้ summoner ตายที่ดีมากๆ อ่ะ ทีนี้เขาเลือกวากาบอลแสงมา เพราะว่าเขาจะดึง ทีเนี้ย ช็อตนี้คือช็อตที่ผมพลาด ผมแบนผิดตัว ผมควรจะต้องแบนอาร์คน้ำเขา แล้วเขาจะไม่เหลือ heal เขาจะเหลือแพนด้าที่ heal ตัวเองได้แต่ heal เพื่อนไม่ได้ เออ ผมพลาด แล้วเขาแบนตัว heal ผม เออ แล้วดูดิ ช็อตนี้ผม ไม่ คือจะพูด มันพูดยากอะ ตัวเนี้ยผมเลือกผิด ผมควรต้องเลือกนกแก้วน้ำหรือว่าเลือก เอ่อ ล่มน้ำมาเนาะ จะได้มีฮิวสองตัวแล้วโดนแบนหนึ่งก็ยังเหลือหนึ่ง ทีนี้มันก็เลยแบบไม่เหลืออะไรเลย เออ แล้วผมก็แบนเขาผิดตัวอีกใช่ไหม ทุกอย่างมันแบบ ผิดพลาด นะ มาดูกันในเกมไฟท์กัน
Insufficient range.
เนี่ยก็เริ่มมาคือเขาพยายามผมฟิตไฟผมผมก็พยายามฆ่าตัวหลักเขาเนาะ สุดท้ายเขาฆ่าฟิตไฟผมไปได้ครับ แล้วก็ผมยังฆ่าตัวหลักเขาไม่ได้ครับ ความเศร้าอยู่ตรงนี้แหละ
Unable to use.
อีกอย่างหนึ่งที่ผมพลาด คือผม
Insufficient range.
control ลุง ผมว่าผมไม่ควร control ลุงเนาะนะผมฆ่าตัวหลักเขาได้ครับ แต่ทีเนี้ยที่พลาดเลยคือผมไม่เหลือฮิวแต่เขามีอาร์คน้ำฮิวอยู่
Unable to use.
เออ ที่สำคัญคือผมควรผมไม่ทันมองว่าเคียวลมเขาบางเว้ย ผมมัวแต่กลัวแพนด้าลม ดูดิ พลาดอะถ้าเกิดยิงถ้ายิงเคียวลมก่อนคือจบแล้วไง เออ อันนี้อันอันนี้ skill ของด้วงน้ำเด้งนะครับ คือตอนนั้นคิดอะไรไม่รู้อะทำไมผมไม่ยิงเคียวก็ไม่รู้ ถ้ายิงเคียวจบแล้วนะ แต่นะ เกมมันจบไปละก็ก็คือผมแพ้นะ อันนี้ผมโดนเคียวลมฆ่าครับ เขาก็วิ่งไล่มาเนี่ยป้าบตาย
Unable to use.
มันจบแล้วแหละ คือเขามีฮิวมันก็จบแล้ว เศร้า ส่งสติกเกอร์ให้ทีหนึ่ง เออ เนี่ยฮะ stat เขาไม่ได้โหดนะ เห็นไหมมีตัวหลักที่โหด แต่ stat ตัวอื่นเขาก็มีอาร์คน้ำอะที่โหด หมายถึงว่าใน rank ผมนะ พลังจะประมาณนี้กัน ส่วนแพนด้าลมกับเคียวลมยังไม่ได้ตึงมาก แต่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากๆ เออ ก็จะเห็นว่าการพลิกตัวการเลือกเล่น ไม่ใช่แค่การ เอ่อ ไม่ใช่แค่การพลิกตัวแล้วมันจะจบ เออ อ๋อ อะไรนะ stat ล่มน้ำใช่ คือมันไม่ใช่ว่าพลิกตัวแล้ว ถ้าพลิกตัวชนะก็จะชนะเลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น คุณต้องรู้วิธีเล่นด้วย คุณต้องรู้ว่าคุณต้องผูกจิตกับใคร บังคับใคร ตีใคร ตีตัวไหนดี จังหวะไหนตีฮีโร่ จังหวะไหนตีมอน โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าชอบซีรีส์แนวๆนี้ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แนวนี้มาให้อีกเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็จะเป็นซีรีส์ RTA วันละนิดละกันไปเรื่อยๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ